เบสท์ลูกสมรักษ์ไม่ยอมโดนด่าฟรี ฟาดแรง โง่ หรือลืมเช็คเงินในกระเป๋า ใครโดนด่าแบบนี้ไม่มีใครไม่เดือด อยู่ดีๆก็มีคนส่งข้อความมาต่อว่าสาดเสียเทเสีย ซึ่งเป็นคนที่ไม่เคยเห็นหน้า หรือพูดคุยกันมาก่อน งานนี้สาวเบสท์รักษ์วนีย์ยูทูบเบอร์ชื่อดัง ลูกสาวคนสวยของสมรักษ์คำสิงห์ฟาดกลับแรง โพสต์รูปข้อความที่ส่งมาต่อว่าพร้อมกับเขียนแคปชั่น ว่ามาด่าแบบนี้นี่โง่หรือลืมเช็คเงินในกระเป๋าโดยในข้อความที่ส่งมาด่าน้องเบสนั้นได้ระบุว่าแต่งหน้าโคตรเข้มเหมือนกระเทยไปวัน นมก็ไม่มีวาย นมอนุบาลวาย พ่อมึงไม่ใช่ดาราหรอก แต่เป็นนักมวยเก่า ไม่ต้องดีใจหรอกว่าจะได้เล่นละคร คนอย่างมึงไม่มีทางเป็นดารา อีบ้านนอกเอ้ย เด็กอีสานโคตรจน วาย บ้าผู้ชายไปวัน คลิปหลุดคงจะเป็นมึงอะแหละ แต่อ้าง พอปล่อยมาแถไปเรื่อยโดยแฟนคลับก็ได้เข้ามาสนับสนุนให้ยูทูบเบอร์สาว ฟ้องบุคคลดังกล่าวว่าต้องจัดให้แบบปังๆสักหนึ่งแมตช์มิสสอนอมาแล้วหนึ่ง เหมือนขาดความอบอุ่นเลยครับ บางคนก็บอกฟ้องเลยค่ะน้องเบสทำให้เป็นตัวอย่าง บุคคลแบบนี้ขยะสังคมจริงๆ ทุบมันเลยพี่ ถ้ามันเหงามากนัก ให้มันไปคุยกับท่านผู้พิพากษาที่ศาล แม้แต่นิกกี้ณฉัตรก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าฟ้องมันแล้วไปถ่ายหน้ามันด้วย ตอนเจอที่ศาล อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ